สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาเล่นเจ้าตัวปืน MP5 นะครับของแต่ง 3 นะครับเพราะว่าเป็นปืนลูดที่มาแรงแซงทางโค้งนะครับแบบวืบแบบนี้เลยนะเขาบอกว่ามันเป็นปืนที่แรงมากครับผมถ้าใส่ของแต่ง 3 นะแรงรัวไวเข้าหัวง่ายนะครับผมโอเคลงกันเลยดีกว่าครับ MP5 เนี่ยชอบอยู่ที่วงฟ้านะครับวันนี้เดี๋ยวผมเป็นฉลามล่าเนื้อนะครับผมพอดีหิวเนื้อคนสักหน่อยก็จะแบบว่ามากินเนื้อคนละกันนะวันนี้นะครับ ขอตั้งใจเล่นก่อนละกัน อุ้ยด้านหน้าครับ อุ้ยด้านหลังผมก็มาว่ะยังไงวะเคลียร์ด้านหลังก่อนป่าวะ ด้านหลังปล่อยแล้วกันครับผม คุยอะไรวะนะเสียงบอลลูน หุ้ยใครโดดใหม่ ผมได้ยินเสียง ด้านล่างแบบนี้ก็ใส่เลยแล้วกันครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็จักรยานครับปลาฉลามเหมือนกันเลยเพื่อน เปิดไปหนึ่งทีแล้วยังไม่โดนเอามาไอ้วอก่อนโอ้โหเลยจุกไปครับจังหวะนี้ครับอูเมอร์ครับ ปาดไปยังไม่โดน ลนอันนี้ลน เอ้าสวัสดีเพื่อนตายนะครับน้องจุกก่อนครับหนึ่งทีครับจังหวะนี้ม้วนมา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 เรียบร้อยได้มาหนึ่งคิว ปิดได้ว่าก่อน เขาเล่นปืนอะไรวะทุกคนโอ้โหเสียดายว่ะเป็นทางด้านของ MP นะครับผมแต่ไม่เป็นไร ว้าวว้าวว้าว sniper นะครับผมยิงกันแบบโคตรเอาอ่ะทุกคน เกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปลอยเลยแล้วกันผมไม่รอช้าละ ยิงใครเมื่อกี้อยู่แถวนี้เห็นอยู่ว่าอยู่แถวนี้ อันนี้ ไปไหนหรอวะ อุ้ยแล้วเหมือนเขาจะวิ่งไปชาร์จกันเลยครับผมอูเมอร์สายลอยครับจังหวะนี้ว่ายังไง วัยรุ่น โป๊ะเอาระเบิดไปกิน ระเบิดไปกินก่อนโอ้โหชาร์จ booster ครับผม โหดมาก เดี๋ยวผมตั้งกระดักระเบิดก่อนด้านล่างมีตัวครับผมเปิดไปครับหนึ่งทีครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วยังไม่ตายครับเปิดไป เรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งคิวพันยานครับผม ผมตายอีกแล้วครับทุกคน ชาร์จ booster ไอ้ปืนนี่ยิงผมเม็ดเดียวตายเลย
สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้เพชร Free Fire ไปเติมเกมนะครับวันนี้เนี่ยแอป Starmaker นะครับมีกิจกรรมแจกเพชร Free Fire นะครับทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับจะได้รับเพชรอย่างน้อยนะครับ172 เพชรนะครับผมรางวัลที่1นะครับ517 เพชร Free Fire รางวัลที่ 2 309 เพชร Free Fire รางวัลที่ 3 172 เพชร Free Fire ส่วนกติกานะครับผู้เล่นต้องสะสมเพชร Free Fire โดยทำภารกิจรายวันให้สำเร็จและจะสามารถถอนเพชร Free Fire หรือเงินสดที่มีมูลค่าเท่ากันได้เมื่อสะสมเพชรถึง 172 เพชร309 เพชรและ 517 เพชรนะครับผมหลังจากถอนเพชรแล้วนะครับเพชรที่เหลือยังสามารถสะสมได้ต่อนะครับทุกคนครับหลังจากทำภารกิจรายวันนะครับสะสมให้ครบ 20 วันเสร็จผู้เล่นจะได้รับเพชรอย่างน้อยนะครับ172 เพชร 10% ของผู้เล่นที่จะได้รับ 309 เพชร 5% ของผู้เล่นที่จะได้รับ 517 เพชรครับเวลากิจกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน 2565 เป็นต้นไปครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของแอป Starmaker กันนะครับผมฟังก์ชันที่1นะครับร้องคาราโอเกะนะครับคลังเพลงครบมีถึง 2 ล้านเพลงนะครับผมดนตรีประกอบคุณภาพสูงมีเอฟเฟกต์เสียงให้เลือกหลากหลายนะครับสามารถเลือกใช้ได้นะครับทุกคนครับฟังก์ชันที่2นะครับไลฟ์สดนะครับสามารถเข้าไปพูดคุยฟังคนอื่นร้องเพลงแบบเรียลไทม์ได้นะครับทุกคนครับฟังก์ชันที่3นะครับร้องห้องคาราโอเกะนะครับเราสามารถสร้างห้องคาราโอเกะออนไลน์ได้นะครับเอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับหรือว่าคนแปลกหน้านะครับแบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องเสียตังค์เช่านะครับผมแอปมีผู้ใช้ 60 ล้านคน เพื่อนๆสามารถจะฟังเพลงหรือดูคลิปร้องเพลงของหนุ่มๆหรือสาวๆจากทั่วโลกได้เลยนะครับแค่เลื่อนโชว์วิดีโอร้องเพลงนะครับผมสำหรับแอป Starmaker นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และก็ iOS นะครับผมรีบไปดาวน์โหลดที่ Google Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับทุกคนครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับทุกคนครับ
มาต่อกันเลยดีกว่าครับหลังจากเมื่อกี้เนี่ยผมตุยแบบสภาพแบบไม่น่าดูนะครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวรอบนี้ก็จะมาเฉิดฉายครับที่วงฟ้าเช่นเคยครับผมเมืองฟิวชั่นนะได้เวลาฉลามข้างกันเลยครับผมทุกคนครับมาดูซิว่าฉลามจะข้างหรือเปล่านะทุกคนขอลงมาแล้วเจอ MP5 อะไรงี้เลยได้ปะอยากเจอว่ะ ไม่มีตัวสักตัวครับโอ้โหเกมนี้แม่งเจอเกมตึงด้วยว่ะมีแรงแกนปะเนี่ยโอ้โห ผมว่าแม่งเจอแกนแล้วว่ะ ดูจากท่าทางนะครับผม นั่นไงด้านหน้าผมลงตรงนู้นครับตรงสะพานครับสะพานลอยจะมีเพียงแค่เธอคนเดียว อุ้ยเขายิงกันตรงสะพานเลยว่ะทุกคน ไอ้อุ้มเห็นมันก็อยากแจมนะเว้ยเพื่อนอย่าเพิ่งยิงกันดิ ขอหาปืนก่อนหน่อยโอ้ย ยังไม่เจอเลยอะหามุง ทำไมดีวะ มันก็ไม่ไหวแล้วปะมันก็ไม่ไหวแล้วปะ มันก็ต้องไปจงไปแจมหน่อยแล้วปะจังหวะเนี้ย <laughs> หลบอยู่หลังกล่องเหรอครับสุดหล่ออันเน่อันเน่ <laughs> อย่างชอบจริงๆอ่ะไอ้อุ้มเมอร์เนี่ยมันร้ายเลยครับผม ร้ายที่สุดนะครับ ไม่ธรรมดาจริง เขาบอกว่าเอ้ยฮันแน่ทำไรครับสุดหล่อครับวัยรุ่นเดินมาทำไมเดินมาทำไม เดินมาแบบนี้ก็ตุยดีครับน้อง ไม่มีปืน MP5 ผม ตาร่าสังหารต้องมีปืน MP5 นะเพื่อนนะ ถือว่าเราขอนะครับ จะมีหรือเปล่าชึบ ไม่มีไม่มีครับ <laughs> ไม่มี MP5 นะทุกคนนะ MP5 เป็นปืนที่หายากมากนะครับคนอื่นบอกว่าหาง่ายนะครับส่วนผมนี่หายากเหลือเกินครับแต่ละเกมนะลงมาก็ไม่เจอเลยครับผมเจอแต่ปืนอะไรก็ไม่รู้เลยครับผมถ้าปืนอะไรมันมีแสงอะตรงนั้นแหละจะเป็น MP5 ไว้ทุกคน โอ้โห แต่ละกาบอส ปืนอะไรวะเกินไปหรือเปล่า ถ้าเจอ MP5 นะแล้วก็ใส่เก็บเสียงลงไปนะโอ้โหเท่จัดเลยอะบอกเลย ดอกนี้คือแบบเท่เลยครับผมไอ้วอลเยอะมาก11ลูกละ โอ้12ลูกเวอร์เอาจริง เอาจริงเอาจังนะทุกคนนะไอ้วอล12ลูกแล้วนะเมื่อไรฉันจะได้เจอกับ MP5 สักทีนะ มันรอมาเป็นปีแล้วก็ยังไม่เจอกับ MP5 เลย MP5 ไปไหนอะทุกคนทำไมผมไม่เจอเลยอะ ทุกคนครับช่วยอวยพรให้ผมหน่อยครับขอคนละ1ไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหา MP5 นะครับ หา <laughs> MP5 ก็ต้องขอกำลังใจด้วยทุกคน ทุกคนเอาจริงๆป่ะตอนนี้ ตามหา MP5 ยิ่งกว่าตามหารักแท้ฮัลโหล ไม่เจอ เฮ้ย อะไรก่อน GM ไม่ใช่แล้ว MP5 อะไรหายากขนาดนี้ โอ้ตายแล้ว MP5 ผมวิ่งหาตั้งนานไม่เจอ มีแลกในตู้ไหมนี่โอ้ยตาย ผมฟาร์มทั้งเมืองจริงๆนะทุกคนนะ นี่ผมพูดจริงนะเนี่ย ผมฟาร์มทั้งเมืองจริงๆแล้วนะ แม่งไม่เจอจริงว่ะ โอ้ motherfucker เลย โอเคมา ไม่เจอใช่ไหมเอ้า MP5 มีแลกในตู้ ไม่งื้อไปตามหาตั้งนาน โอ้จะบ้าตาย ผมไปตามหาตั้งนานไปตามหาเพื่ออะไรก่อน ในตู้มันมีอุเมอร์ โอ้โห ในตู้มันมีใช่ไหม เราไปตามหาครับทุกคนครับ คืออะไรไม่เข้าใจครับเอ้า เอ้า เอ้าทำไมของแต่ง เอ้า ของแต่งผมซื้อมา3ทำไมมันอัพได้2อ่ะ มันหล่นเหรอ เอ้า ไม่นะผมซื้อมา3นะ เลข M14 ผมแบบไม่ได้อัพเลยนะครับทุกคนครับผมเก็บมาจากข้างทางอ่ะ M14 อ่ะ เอ้า <laughs> ของแต่งได้3เหรอวะโอเคช่างมันแล้วกันไปหาเดินเกมดีกว่าพอ <laughs> กูจะเจอ MP5 ไม่มาเจอตรงตู้น้ำตาจะไหล ผมว่าตอนนี้น่าจะมีทางเดียวครับผมที่จะทำให้ผมเนี่ยได้จับ MP5 นะครับเลเวล3เนี่ยของแต่งนะครับผมก็คือตัวด้านหน้านี่แหละฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยอ้าวยิงใครครับเพื่อนเปิดไปหัวแตกไปดิโอ้โหทำเป็นห้าวไงทำเป็นห้าวไง กระดูกมันคนละเบอร์ครับพี่น้องเฮียมันปลาฉลามน้อยบ้าเลือดครับ มีชิปของแต่งเหรอวะโอ้โหไม่มีครับตัวนี้ ดับฝันจัดเลยว่าชิปของแต่งไม่มีอะครับหัวแตก ขอชิปของแต่ง ว้าว โอ้ no โอ้ my god นะครับผมต้องแบบโอ้ my god เลยนะของเยอะมาก ชิปของแต่งไม่มีครับมีตัวด้านล่างครับผม จอดรถแล้ววะ ตรงไหนวะ ไปไหนแล้ววะ ใครจอดรถเมื่อกี้ฮัลโหล สารภาพมาซะ ถ้าแกไม่อยากตุยนะเพื่อน โหยวอผม40ลูก ชิบหายแล้ว เฮ้ยผมเก็บไปทำไมเยอะแยะจังไงวอผมอะ เฮ้ย40ลูกเลยเหรอวะ เฮ้ยถามจริง ไปก่อนครับทุกคนครับนั่นไงดีดยังชนต้นไม้ ไอ้เข่านะเพื่อนนะ คนดูตั้ง9คนตอนนี้เอาไม่ใช่9คนนี่หว่า3คนครับเฮ้ยด้านหน้ามีไอ้วอลครับใส่กันเนี่ย นี่ยิงไป1นัดไม่รู้ว่ายิงอะไรนะครับ ไปครับของแต่งอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงชิวัตเกตของเราครับผมมาแล้ว ลั่น3ผมบอกเลยว่าเสียงมันจะลั่นรัวมากเว้ยทุกคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษเพื่อน เมื่อกี้เอาไว้ได้ตั้งใจจริงๆนะ สวัสดีครับสุดหล่อกระโดดมาปะล่ะ กระโดดออกมาปะล่ะ กระโดดออกมาปะล่ะอ้าวโดนนะ โดนนะ โดนนะ ไอ้วอลไปก่อนครับต้องเล่นแบบระยะไกลครับ เปิดไปครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะมากเยอะมากหลายทิศหลายทาง หลายเจ้าที่ลงสุ่มเรา ไอ้วอลก่อน เดี๋ยวมันถอยก่อนแล้วกัน ลั่นรัวมากทุกคนแต่ยังไม่ได้ยินศัตรูเลยนะครับผม มีตัวข้างหลังจริงว่ะ โอ้โหลั่นรัวมาก MP5 ลั่นรัวมากทุกคน เอาละด้านบนครับยิงกดมาตรงนี้ เห็นแต่หัวเอามัน ลอยลอยอุ้มเมอร์ลอยอุ้มเมอร์ลอยยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ ต้องรอยต้องรอยต้องรอยโอ้โหยิงไม่ได้อีกวะ ผมไปเคลียร์ตัวด้านหน้าดีกว่าไม่ไหวละ มันถึงเวลาที่ผมต้องเคลียร์กับมันละสวัสดีครับเพื่อนทำอะไรด้านหลังฮันแน่ ฮันแน่ เอาระเบิดไปกินเปล่า เปิดโอ้โหไม่ได้ว่ะ ไอ้ปืนมันโหลดครับทุกคนครับไอ้ปืนนี่มันเอางานครับผม เฮ้ยโผล่มาเหอะเพื่อนโอ้โห เลี้ยงอะไรวะ เลี้ยงแกนได้เลยวะเล่นเซฟมาก เอาไปนะ เอาไปนะเพื่อนเอาไปนะ ไอ้ปืนนะ ไอ้ปืนนะอ้าวอ้าวระเบิดนะหลายอันนะ เอาไงเจียนไข่กันไกลหรือตะไบเจียนไข่กันไกลหรือตะไบแค่นั้นเลยไอ้น้อง ถามจริง เอาไงด้านบนด้านบนว่าไง อู้ระเบิดระเบิด โอ้โหระเบิดเยอะเกินไปปั้ง กระสุนเราจะหมดแล้วนะเพื่อน เปิดไป เข้าวงก่อนแล้วกันทุกคน เฮ้ย MP5 ลั่นรัวมากทุกคนแต่ผมว่า damage มันเบานะมันลั่นรัวจริงเว้ยแต่มัน damage เบา และเสียงผมก็ไม่คุ้นชินมากเลยเวลาเสียงมันยิงออกไปนะรู้สึกว่าเสียงมันจะแบบไม่ใช่เสียงปืนนะทุกคน เหมือนเสียงแบบอะไรสักอย่างอะ แบบดันไปปักแป๊กแป๊กแป๊กระยะไกลอ้าวด้านหน้าครับว่าไงครับวัยรุ่นครับเปิดไปอะเรียบร้อย <laughs> โดนไหลดีเพื่อนนั่นเหรอ รู้จักอุ้มเมอร์สายลอยเปล่าถ้าแบบไม่รู้จักก็แบบจำชื่อเขาไว้จ้ะคนนี้เขามันตึงจริงเพื่อน นั่นนั่นยิงผมละนั่นนั่น นั่นยิงกันละ บอกว่าให้จำชื่อไม่ได้ให้ยิงเรา มายิงเราทำไมอ่ะเพื่อนเราไปทำอะไรให้นาย เราทำอะไรให้นายนายก็ตายไปดีนายก็ตายไปดี อุตส่าห์เราจะไว้ชีวิตนายแล้วแต่นายแบบมายิงเราอ่ะเสียใจเราไว้ เอาจริงเว้ยกระสุนแดงครับเจอแล้ว ต้องแบบนี้ดีวะ เดี๋ยวผมไปฟาร์มของก่อนฝั่งนั้นหน้าเหมือนจะมีคนยิงกันนะฝั่งนี้นะ นั่นแน่เฮ้ยขอยังมี5ก่อนแล้วกันเปิดไป <laughs> ถ้าผมเล่น M14 ผมบอกเลยว่าไม่ใช่การแบบเล่น MP5 เว้ยมันคือการเล่น M14 ชัดๆเอ้า หุ้ยทำไมของมันแลกได้ผมจำได้ว่าผมแลกไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไม่สามารถแลกได้อุ้ยด้านหน้าครับมีตัวครับจังหวะนี้ว่ายังไงครับ เปิดไปครับเปิดไปหนึ่งทีรั่นรัวมากรั่นรัวมากก็ตุยเย่ไปครับเหลือแค่คนเดียวครับผม ว่ายังไงครับวัยรุ่น ไอ้วอผม49ลูก <laughs> รีวิวนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะตึงปะล่ะ อ๋อด้านบนครับเจอแล้วครับ ว่ายังไงครับผม กลัวนะเพื่อนกลัวนะ ไอ้วอผมเยอะไม่กลัวหรอกแค่นั้นแหละมาเถอะ เล่นตัวปลาฉลามแล้วแบบสเต็ปอูเมอร์แบบอารมณ์จอมากเลยทุกคน ปึ๊บ โหสกายเลอร์ปะเนี่ย ระเบิดปะเนี่ย <laughs> จะแบบปาระเบิดใส่เราแต่พอหัวออกมามันก็ตุยดีครับแง้นแง้นเลยบัลล่าแง้นแง้นเลยบัลล่าเอาดิ เป็นไงล่ะ เนอะ ในที่สุด MP5 ก็แบบจบสิ้นสักทีนะครับสำหรับผมก็มองว่าน่าจะดีกว่า MP0 นะเพราะว่าลั่นรัวครับผม damage ก็แรงด้วยนะรู้สึกว่าลากหัวง่ายขึ้นด้วยนะทุกคนนะต้องไปเล่นกันครับผมถ้าใครแบบเป็นมือแบบปืนไกลนะเอ้ยไม่ใช่เป็นมือดิเป็น main ปืนไกลนะครับไม่ว่าจะเป็น MP40 หรือว่าปืนอะไรเนี่ยแนะนำเลยแนะนำเลย MP5 ของแต่งครับใช้ได้ครับแต่รู้สึกว่าจะเปลืองทรัพยากรนิดนึงนะเวลาไปเล่นทีมอะไรแบบนี้นะครับอาจจะเปลืองแบบทรัพยากรนะครับเปลืองเหรียญนะไม่ใช่อะไรนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้อุ้มด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย